ปาเตี้ยว อี พี นี้นะครับก็จะมาวัดนี้เราก็จะเลือกพิธีกรที่สายธรรมะธรรมโมมีคนถามเข้ามาว่าทำไมเปลี่ยนหน้าตลอดเลยก็อยากให้รู้ไว้ว่าเรามีการคัดเลือกให้ตรงกับคอนเซปต์รายการก็คือแบบใกล้ๆกรุงเทพก็นี่เลยอยู่กันที่อินเดียไม่ใช่อยู่กันที่อัมพวาซึ่งอัดนะครับยังไม่ได้แนะนำตัวแล้วก็มีอีกคนครับอีฟครับ
จ้าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
อัมพวาสีคาเฟ่ <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในการตกแต่งเป็นไงบ้างไปดูกันเลยจ้า
จ้า และที่เรามาอัมพวาทั้งวันเพื่อจุดประสงค์สุดท้ายคือลอยกระทงซึ่งลอยกระทงที่เนี่ยแบบไม่ธรรมดาเหมือนที่อื่นแน่นอนต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอยากจะบอกว่าเอออัมพวาเนี่ยก็มีแต่ของอร่อยอยากให้ทุกคนมาแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพ
ตอนนี้ก็คือเดินมาแล้วห้าชั่วโมง
ใช่เราจะมาจุดที่เขาลอยกระทงกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำผ้ามัดย้อมจากมะนาวโห่ อ่ะโชว์หน่อยนี่เราก็นี่แน่นแล้วเหรอนี่เราก็ได้
ก็แน่นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
นั่นก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะไปย้อมด้วยสีมะนาวโห่กันครับไป และตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาขี้
ระวังนะเดี๋ยวโดนเสื้อ
อ๋อมันต้องสะบัดเหรอ
เดี๋ยวโดนเสื้อเดี๋ยวโดนเสื้อเดี๋ยว
อ๋อโดนเสื้อ มา โชะ
โชว์เออดู
เฮ้ยนี่ได้อยู่
ดูด
ได้อียู่ได้อยู่ได้อยู่สภาพอาจจะไม่สวยแต่แบบพอเปิดมาปุ๊บ
อืม มะนาวโหเขาดีจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย
สวยเลย
สวยอยู่ อ่านี่เราก็อยู่กับต้นที่ออกลูกดกพอตรงเนี้ยมันโดนแดดเยอะเห็นปะครับ ลูกก็จะเป็นมีสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ยเหมือนเบอร์รี่เลยอย่างเงี้ยก็จะมีวิตามินเยอะมาก
สีแดงๆได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวจะลองกิน
แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่จะมีแค่แบบเป็นช่วงประมาณไม่เกินสองวีคสั้นๆเลย
สดๆจากต้น อืม
ทั้งทุ่งตรงนี้นะครับจะเป็น
เปรี้ยวกำลังดี และตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่สุดท้ายครับ Hidden Tree Garden เป็นคาเฟ่สุดท้ายที่เราจะมาอยู่ที่อัมพวากัน เป็นสองวันที่อัมพวาที่มีความสุขมากได้ไปคาเฟ่ได้กินของอร่อย แล้วได้ไปลอยกระทงกับกล้วยอะครับ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้มาสนุกมากๆเลยครับที่อัมพวาปาเตี้ยว อี พี หน้าจะไปที่ไหนโปรดติดตามได้เลยครับ ส่วนพิธีกรเปลี่ยนใหม่แน่นอนเพราะพูดไม่รู้เรื่อง ส่วนวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ